เอาละครับเพื่อนๆก็กลับมาเพื่อนอีกครั้งนะครับอยู่ดีต้อนรับสู่ช่อง TPGM Channel อีกแล้ววันนี้เรากลับมาอยู่กับ Land Master Class หรือว่า แลนมือถือที่หลายคนฮิตฮอตกันตอนนี้นั่นเองนะครับหลายคนแห่มาเล่นแลนมือถือกันเยอะมาก เพราะว่ามันเป็นเซิร์ฟ global ด้วยนะครับหลายคนหลายประเทศก็สามารถเล่นของ Land Master Class ได้เนาะ iOS ตอนนี้น่าจะมีปัญหาอยู่แต่ Android เล่นได้ปกติเลยนะครับก็วันนี้ แอดแบงค์จะมาพาทุกคนไปสำรวจ Land Master Class กันนะครับทำ quest ลูกแก้วฟรีด้วยอะไรต่างๆฟรีด้วยตอนนี้เลเวล 16 เรียบร้อยแล้วแถมเจอคนไทยด้วยนะครับส่วนมากเลยเขาก็จะมากระจุกอยู่แถวสนามนี่แหละเพราะว่าสนามคนเยอะ monster เยอะนะครับมีสิทธิ์เจอเพื่อนเยอะเลยเนี่ยอย่างเช่นเนี่ยผมตั้งชื่อตัวลุงเลสไว้เนี่ยก็เจอคนเลยนะครับคนค่อนข้างเยอะนี่กูบัวบ้านงานของแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมไปหาพี่คนไทยก่อนนะอยู่ไหนวะพี่คนไทยพี่คนไทย ไอ้นี่บอกแล้วเจอคนไทยเกมนี้คนไทยใจดีครับทุกคนเราพร้อมไปตีกับต่างชาติแล้วเว้ย เก็บของมั่วของอะไรเร็วไอ้เหี้ยของดีทั้งนั้นพี่ เฮ้ยของดีเพียบไม่พูดพร่ำทำเพลงขออนุญาตตัดเข้าสปอนเซอร์ของเราเลยแล้วกันนะครับ UgPhone ก็กราบสวัสดีอีกครั้งนะครับวันนี้แอดแบงค์มานำเสนอระบบ Cloud Gaming นะครับสามารถเล่นเกมบน Cloud ได้แบบเพลิดเพลินแบบไม่มีพักโดยที่ไม่ต้องเปิดเกมไว้นะครับแค่เราเช่าระบบของ UgPhone ก็สามารถเล่นเกมได้แบบสบายๆไม่ว่าจะเล่นใน Android ก็ดี iOS ก็ดีหรือว่าจะเล่นบนWindows Store ก็ยังได้นะครับอันนี้แม่งสะดวกสบายมากๆทุกคนไม่ว่าจะเป็น Roblox ก็ดีแลนมือถือก็ดีนะครับแต่ก่อนที่จะดาวน์โหลด UgPhone มาใช้นะครับวันนี้ แอดแบงค์มีสิ่งดีๆมานำเสนอนะครับก็สามารถดาวน์โหลดลิงก์คำเชิญของ UgPhone ด้านล่างใต้คลิปนี้ได้เลยใส่คำเชิญนะครับ TPGM 55 รับไปเลยเพชร 488 เพชรนะครับสามารถเอาไปลดราคาได้ถึง 20 บาทหรือว่าเอาไปต่อเวลาฟรีก็ได้นะทุกคนเป็นส่วนลดประจำช่องเราเองลดโคตรเยอะหลังจากที่เราดาวน์โหลดตัว UgPhone มาเรียบร้อยแล้วนะครับหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นี่เห็นไหมเราสามารถล็อกอินผ่านตัว Google ก็ได้หรือว่าจะล็อกอินผ่าน Facebook ก็ได้นะจ๊ะล็อกอินเข้าไปเลยหลังจากที่ล็อกอินเรียบร้อยแล้วอย่าลืมใส่คำเชิญตรงนี้นะทุกคนสิทธิพิเศษจัดไปจากช่องเราผมแนะนำให้เป็นตัว KVIP หรือว่า GVIP ก็ได้นะครับเพราะว่าตัว UVIP เนี่ยมันได้แค่3 core 3 จิกแรมไง ก็ถ้าเป็นในตัวส่วนของ KVIP เนี่ยเราจะได้ถึง6 core 5.3 G RAM นั่นเองนะครับมันก็สเปคมันดีกว่าบอทมันก็จะลื่นไหลกว่านะครับก็แนะนำตัวนี้หรือว่าเป็นตัวนี้ก็ได้ครับได้ถึง4 แรมก็ขั้นต่ำที่เล่นเกมในทั่วไปเลยนะขั้นต่ำต้องแรม4นะครับขึ้นไปไม่งั้นมันจะเล่นเกมได้ไม่ลื่นไหลนะครับก็แนะนำเป็นตัว GVP หรือ KVP ก็ได้นะครับหรือว่าถ้าใครเหลือๆหน่อยก็จะอัดตัว MVP ที่เป็น8 core 8 RAM เลยก็ได้หรือว่าเป็น SVP 8 core แล้วก็ RAM 10 16 เลยก็ได้นะครับอันนี้ถือว่าจัดหนักชุดใหญ่ไปเลยดูเขาก็จะมีเกมบอกมีเกม Roblox มีทั้งเกมแล็กมีทั้งโปเกมอนโกอะไรก็ว่ากันไปนะครับแล้วแต่สะดวกของทุกคนนะครับมาทุกคนหลังจากที่เราเข้าใจเรื่องแพ็กเกจเรียบร้อยแล้วนะครับก็มาตรงนี้นะครับอย่างที่แอดแบงค์แนะนำไปเนาะ KVIP นะครับตอนแรกแอดแบงค์อยากจะแนะนำตัว Android 13ไงแต่ Android 13 มันเต็มอ่ะ เขาเช่าระบบเต็มหมดแล้วนะครับ แล้วก็เซิร์ฟเวอร์ที่แนะนำเลยก็จะเป็นพวกสิงคโปร์ฮ่องกงไต้หวันอะไรเงี้ยที่มันใกล้บ้านเรานะครับเซิร์ฟเวอร์มันจะได้ไม่หน่วงไม่ lag มาก ก็เป็น 1 วันนะครับ ตอนนี้มันเหลือแต่ Android 10 นะ ก็ 1 วันตรงนี้เนาะราคา 1.6 เหรียญ US ก็จะตกประมาณ 55-60 บาทนะครับ แล้วแต่วันเนาะก็กดซื้อไปเลยนะครับ นี่จากนั้นกดซื้อนะครับ เขาจะบอกว่าเงินเราไม่พอกดชำระเงินนะครับ ตรงนี้นะครับ เราสามารถชำระเงินผ่าน Line Pay ได้ True Money ได้พร้อมเพย์ได้ธนาคารได้นะครับแอดแบงค์ตรงนี้เอาง่ายๆเลยพร้อมเพย์ตรงนี้ไปนะครับก็สามารถสแกนผ่านมือถือเราได้เลยนะครับ ระบบเขาทำมาค่อนข้างที่จะสะดวกสบายเนาะสายเรียบร้อยนะครับ จากนั้นกด close ไปนี่ทำให้ดูตั้งแต่วิธีแรกเลยนะวิธีใช้มันง่ายจริงๆทุกคน หลังจากที่เราชำระเงินเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ ให้เขาจัดสรรติดตั้งอุปกรณ์ให้เราก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะไป run ตัวจำลอง Android กัน
A few moments later.
มาทุกคนนะครับ หลังจากที่เรารอสักพักหนึ่งเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะได้ cloudphone ที่เราเลือกสเปคมาเรียบร้อยนะครับ นี่แบบนี้นะครับ cloudphone One เราจะเลือก cloudphone กี่จอก็ได้นะแล้วแต่เรานะครับ แล้วแต่งบเราเลย ก็จะประมาณนี้ทุกคนสำหรับการตั้งบอทในแลนมือถือนะครับ เราก็จะใช้ตัว auto click ช่วยคลิกให้เรานะครับ เราก็ตั้งให้เลยว่ามันจะไปทำจุดไหนก่อน 1 2 3 4 ล็อก monster ปั๊มยงปั๊มยาใช้ skill เก็บของได้หมดนะครับ แทนเรานะ มันก็จะทำหน้าที่แทนเราเห็นไหมดูมันเก็บของให้เราด้วยดูดิ ถ้ามันไม่วิ่งไปในจุดที่อันตรายเกินไปมันก็จะไม่ตายนะครับไม่ต้องห่วงจากนั้นเราก็กดปิดไปได้เลยตรงนี้นะครับนี่กดปิดไปเลย นี่เห็นไหมแค่นี้นะครับปิดคอมได้เลยนะครับ ไม่ต้องห่วงว่าปิดคอมแล้วมันจะไม่ทำงานหรือเปล่าครับแอดแบงค์มันก็ยังทำงานอยู่นะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการใช้ง่ายๆเนาะนี่นะนี่กดเข้ามา มันก็ยัง run อยู่ใช่ไหมดูดินอกจากมันจะวิ่งไปตายอ่ะนะครับวิ่งไปตายก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ เนี่ยมันจะวิ่งไปตายแล้ว ตอนนี้มันจะวิ่งไปตายแล้ว มันจะแย่แล้วเอ้ย ผมว่าเอาตัวพระมาบอทน่าจะดีว่ะ เอาตัวพระมาบอทน่าจะดีกว่า เพราะว่าตัวพระมันมี skill heal ด้วยอ่ะเรา skill ไปปุ๊บเราตีไปด้วยเรา heal ไปด้วยน่าจะดีนะครับ พระกับดาบอ่ะ น่าจะโหดสุดละในแลนมือถือตอนนี้นะผมว่าผมไม่ชัวร์นะแต่น่าจะใช่นะครับถ้าชุดโหดๆหน่อยแบบโดนตีแล้วแบบเลือดไม่ลดอย่างเงี้ยผมว่าก็น่าจะยืนสบายละใครอยากจะบอทฟาร์มก็ดี หรือว่าใครจะเล่นเกมอื่นก็ดีที่มันบอทได้ผมว่า Roblox อ่ะจะมีประโยชน์เยอะมากๆนะครับสำหรับตัว UgPhone เนาะก็ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับคลิกลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยใส่โค้ด TPGM นะครับมีส่วนลดให้ด้วยนะครับนะได้ทั้งเพชรเอาเพชรไปแลกเป็นส่วนลดหรือว่าถ้าใครติดปัญหาอะไรตรงไหนก็มี Discord ไว้สอบถามมีเพจนะครับไว้ถามข้อมูลต่างๆได้เลยนะครับก็ฝากไว้ด้วยสำหรับ UgPhone นะครับเดี๋ยวครั้งหน้าจะมาสอนตั้งบอทกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมาสอนเล่นแลนมือถือด้วยนะครับฝากไว้แค่นี้ขอบคุณสปอนเซอร์ UgPhone ด้วยไปแล้วทุกคนบ๊ายบายเดี๋ยวขอไปบอทไว้ก่อนนะครับผมก็ไม่ได้มีเวลามากขนาดนั้นนะ จะบอทในมือถือก็ได้นะทุกคนหรือว่าแบบบางคนมีปัญหานะครับที่เล่นแลนมือถือใน iOS ไม่ได้ก็สามารถใช้ระบบ Cloud Gaming ของ UgPhone ของเราเนี่ยเล่น Android บน iOS ก็ได้นะครับก็ไม่ซับซ้อนเดี๋ยวข้างหน้าจะลองทำให้ดูว่าทำยังไงเนาะเพราะว่า iOS มันยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ไงมันยังไม่ค่อยสมบูรณ์ก็เลยต้องใช้ระบบ Cloud Gaming ไปก่อนนะครับเนี่ยอ่ะ ผมจะบอทไว้อย่างนี้แล้วกัน เห็นไหม อ่ะก็จะบอทก็ให้มันตีไป เนี่ยก็ให้มันตีไปนะครับ ตีไป ตีไป จะตายไหมเนี่ย น่าจะตายนะผมเนี่ย ดาบพาวมันโดนตีแรงมากเลยทำไมมันโดนตีแรงอย่างวะ แย่แล้ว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  ชุดผมมันกากอ่ะ ต้องเปลี่ยนชุดนะครับผมว่าต้องเปลี่ยนชุด หรือไม่ก็แบบ ให้เพื่อนตีเราก็บอทไว้ก็ได้นะครับอันนี้ก็ง่ายเหมือนกันเนาะสุดท้ายแล้วก็ฝากไปด้วยนะครับสำหรับระบบ Cloud Gaming ที่น่าสนใจและอยากให้ทุกคนมาลองสำหรับ UgPhone นะครับจะบอทในมือถือก็ดีบอทใน iOS ก็ดีหรือว่าจะบอทไว้ใน PC ก็ดีนะครับราคาประหยัดคุ้มค่าแน่นอนสำหรับพวกสายบอทฟาร์มนะครับไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย UgPhone